อันนี้เป็นลูกแมวได้ 23 วันนะครับ คลอดได้ 23 วัน อันนี้เป็นตอนเช้านะครับ ก่อนเราจะออกเดินทางกลับยโสอีกครั้งนึง กำลังกินกันเลย รู้สึกจะวิ่งได้แล้ว ลูกแมว ในตู้นะครับออกมาเอง ว่าตัวนี้ อยากกินกับแม่หรือเปล่า อะไรอะไร พ่อเล่นได้แล้วนะครับ มาหาคนเองเลย อีกตัว พี่ลาย อันนี้พี่ดำ นี่พี่ทอง เดินได้แล้ว พี่ดำ วันนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางอีกรอบแล้วครับ ลูกแมวกำลังหลับเลยตอนจะไป
เดินทางต่อ อะไรนะ ฮะ ยังไม่ถึงเลย ทำไมคะ
เพิ่งออกสตาร์ท
เพิ่งจะออกเอง เพิ่งออกเดินทาง
นี่เอาไปข้างหลัง
วันนี้เอาไปไว้ข้างหลังนะคะ เพราะว่าวันแรกกลัวไม่ชิน ก็เลยเอามานั่งตัก
อันนี้เราก็เพิ่งออกมาจาก กรุงเทพนะครับ แมวก็ สบายดีทุกตัวนะครับก็ ตัวเล็กตัวใหญ่กับสมหวังครับ <laughs> อันนี้แวะซื้อกาแฟก่อนค่อยเดินทางต่อ